mombie
จะช่วยให้คุณแม่ที่เป็นตะคริวดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
ได้ยังไง การออกกำลังกายอันนี้เลยค่ะ
อา ครับ
อย่างเช่นรูปด้านบนนะคะ ก็จะเป็นทำในท่านั่งเนาะคุณแม่จะนั่งอยู่กับพื้นนะคะ แล้วก็อาจจะหาหลังพิงกับพนักพิงอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นหมอนก็ได้นะคะ แล้วก็เหยียดขาตรงนะคะ แล้วก็พยายามกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวนะคะ หรือว่าถ้าเกิดทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าท้องเราเริ่มใหญ่แล้วเนาะ การกระดกปลายเท้าหรือการเอื้อมมือไปที่ปลายเท้า เพื่อที่จะทำให้กระดกจนน่องตึงเนี่ยค่ะทำได้ลำบากใช่ไหมคะ ก็อาจจะให้คุณพ่อช่วยก็ได้
ครับ อา
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนเหนี่ยวเอาปลายเท้าเข้าหาตัวค่ะหรือถ้าเกิดคุณพ่อไม่อยู่บ้านก็พยายามหาฝาผนังนะคะยันไว้ก็จะช่วยทำให้น่องตรงนี้ตึงได้เช่นเดียวกันนะคะ
จับปลายเท้าเข้ามาหาตัวนะครับเข้าหาหัวใจครับ อ๋อครับ อืม ครับ
แล้วก็นอกจากท่าออกกำลังกายอันนี้แล้วก็อาจจะรวมถึงการแช่น้ำอุ่นก็ทำได้นะคะ
อา
อาจจะหากะละมังแล้วก็ใส่น้ำอุ่น
ครับ
แล้วก็
ครับ
แช่ขาก็จะทำให้มีเลือดไหลเวียนดีมากขึ้นค่ะแล้วก็ฝากคุณแม่สังเกตอาการตัวเองนิดนึงว่าเราใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปหรือเปล่า
เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นอืมครับ
ใส่ถุงน่องใส่เลกกิ้งที่มันทำให้การไหลเวียนเลือดไปที่ส่วนปลายไม่ดีหรือเปล่า ถ้ายังทำแบบนั้นอยู่ก็อาจจะแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าที่สบายๆ
แล้วคนที่การหนึ่งปวดหลัง
ค่ะ
อาจารย์มีวิธีท่าออกกำลังกายแนะนำกับปวดหลังยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปวดหลังก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ดูตามในภาพได้เลย ก็เขาเรียกว่าท่าแมวขู่ค่ะ ก็ให้อยู่ในท่าคลานเข่าค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ตอนแรกเลยเราก็หายใจเข้านะคะ แล้วก็เหยียดหน้าขึ้นตรง ขึ้นสูงนะคะ แล้วก็หย่อนให้กล้ามเนื้อหลังเรานะคะ หย่อนลงด้านล่าง ค้างไว้สักประมาณ สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก แล้วก็โก่งหลังขึ้น ทำสลับอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ อาจจะทำเช้า
อืม
สี่ เซต เย็น สี่ เซต ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้
อืม ครับ อันนี้ท้องใหญ่ ๆ ทำท่านี้ได้ไหมครับอาจารย์
ทำได้ค่ะ ทำได้เลย เอ่อ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสุขสบาย หรือว่าตอนที่เราทำเนี่ย เราอาจจะต้องมีคนอยู่ใกล้ๆนิดนึง แล้วก็เลือกพื้นที่มัน
ครับ
เอ่อ ไม่มีสิ่งกีดขวาง หรือว่ามั่นคงพอสมควรนะคะ
อืม ครับ